สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับ EngBirth Podcast นะคะ อี พี ที่หนึ่ง ตามชื่อตอนเลยนะ ก็คือเด็ก หกหก เนี่ยควรเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เด็ก หกหก นะ ความจริงมันเป็นคำถามที่พี่เบิร์ดนะได้รับมาทุกปีเลยนะคะ โดยเฉพาะมหก ที่กำลังจะสอบเนาะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยพอมหกกำลังจะสอบเนี่ยนะ หลายคนก็จะมีความกังวลแล้วว่าแบบเออหนูควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีคะ หนูอยากจะเข้าคณะนั้นคณะนี้คณะโน้นอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจว่าน้องหลายคนก็จะเริ่มแบบไปไม่ถูกนะคะ ว่าแบบเออเราเนี่ยนะควรจะไปคณะไหนดีนะคะ หรือจะไปมหาลัยไหนดี ควรจะตามเพื่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่ในหัวเนี่ยมันก็จะประดังประเดเข้ามามากๆเลย อย่างแรกเลยก็คือให้เราหายใจก่อนตอนนี้เลยนะคะ หายใจ แล้วก็เป่ามันออกมาค่ะทุกคนค่ะนะคะนะสิ่งที่เราต้องเอากลับมาก็คือตอนนี้ก็คือสตินั่นเองเนาะแล้วเราก็จะต้องกลับมาคิดว่าอ่ะ หนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ ความจริงก็เหลือไม่ถึงปีอะเนาะนะคะ นับจากนี้เนี่ยเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรนะคะคำนี้เป็นคำสำคัญมากเลยนะ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวนะคะ ก็คือเรื่องของเป้าหมายนั่นเองนะ เหมือนกับวันนี้นะคะเราเนี่ยนะคะเอ่อต้องต้องตั้งต้องตั้งเป้าอ่ะต้องปักหมุดไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะไปซื้อตั๋วเครื่องบินใช่ปะแล้วเราก็เหมือนแบบไปยืนอยู่ที่หน้าที่เขาขายตั๋วแบบเนี้ยนะคะเคาน์เตอร์ขายตั๋วแต่ว่าเราไม่ยอมบอกเขาสักทีอ่ะว่าเออเราจะไปไหนจะไปเชียงใหม่จะไปภูเก็ตนะหรือเราจะไปที่ไหนนะคะนะมันก็ไม่มีเป้าหมายมันก็จะไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เลยก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องคิดเป้าหมายแล้วว่าเราเนี่ยอยากเข้าคณะไหน หรือถ้าใครบางคนรู้สึกว่ายังไม่ได้คณะจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือควรจะต้องรู้แล้วนะว่าอยากเข้ามหาวิทยาลัยอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะจุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ มหิดล มข มช ว่ากันไปนะคะนะซึ่งตรงเนี้ย มันจะต้องมันจะต้องมีซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยลำบากแล้วนะคะนะก็คือตอนนี้เราทุกคนเนี่ยจะต้องรู้แล้วนะว่าเออเราเนี่ยอยากเข้าคณะไหนหรือมหาลัยไหน แล้วก็ประเด็นต่อมาหลายคนก็บอกว่าแต่ว่าคือหนูเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าหนูจะเข้าคณะไหนนะคะมันก็จะมีประเด็นคำถามต่อมาว่าหนูจะเข้าคณะไหนดีคะพี่เบิร์ต โดยประสบการณ์นะคะจากการที่พี่เบิร์ตเนี่ยนะคะก็คือเคยผ่านเรื่องของการแบบสอบอย่างนี้มาก่อนเนาะเพราะว่าเป็นติวเตอร์ใช่ไหมก็ต้องผ่านปัญหาแบบนี้มาเนี่ยพี่เบิร์ตอะนะคะขอใช้ประสบการณ์ของตัวเองพี่เบิร์ตอะเลือกจากการตัด choice ค่ะนะคะตัด choice ยังไงตัดจากวิชาที่เราแบบไม่ชอบนะคะหมายความว่าอย่างพี่เบิร์ตเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองอะไม่ชอบคณิตศาสตร์นะคะไม่ชอบวิกาวิชาการที่มันคำนวณคณิตฟิสิกส์อย่างเงี้ยพี่เบิร์ตก็จะไม่ได้ไปคณะที่แบบใช้แบบคณิตหรือฟิสิกส์เช่น วิศวะอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้ไปเห็นปะนะคะหรือแม้แต่ว่าพวกนักบัญชีต้องต้องใช้คณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อฉันก็ไม่ควรไปวิศวะนะฉันก็ไม่ควรที่จะไปเหมือนแบบคณะที่ใช้ความคำนวณอะไรอย่างเงี้ยวิทยาศาสตร์ฉันก็คงไม่ควรไปนะมันก็จะเหลือคณะที่เราสามารถเลือกได้อะค่ะน้อยลงนะพยายามตัดไปเรื่อยๆนะคะนะคะนะถ้าเราไม่ชอบวิชาอ่ะสมมติเราไม่ชอบชีวะอย่างเงี้ยเราก็ตัดชีวะเราไม่ชอบเคมีเราก็ตัดเคมีไปเรื่อยๆนะคะซึ่งมันจะทำให้ตัวเลือกคณะเราเนี่ยน้อยลง นะมันจะทำให้เราเจอตัวตนตัวเองมากขึ้นนะอย่าแบบเหมือนคิดว่าแบบเพื่อนเข้าเนี่ยแล้วอยากเข้าอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรเตรียมตัวก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายแล้วว่าฉันอยากเข้าคณะไหนฉันอยากเข้ามหาวิทยาลัยวิทยาลัยไหนเนาะวิชาไหนที่ฉันไม่ชอบนะวิชาไหนที่ฉันถนัดอย่างเงี้ยสมมุติว่าเมื่อกี้เราตัดจากวิชาที่เราไม่ชอบแล้วอะค่ะใช่ไหมคะคราวนี้เราก็จะเจอวิชาที่เราชอบสมมติว่าหนูชอบวิชาเอ่อไทยสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะรู้แล้วว่าอ๋อเราควรจะเข้าคณะที่เกี่ยวกับสายศิลป์อย่างเงี้ยหรือมหาวิทยาลัยที่เขาเน้นสายศิลป์อ่าเช่นธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือแบบแบบว่าอะไรนะศิลปากรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีเวของมันซึ่งมันจะช่วยประหยัดเวลาของเราต้องบอกก่อนถ้าเราแบบไม่มีเป้าหมายเลยอ่ะมันจะเหมือนกับว่าเราอ่ะวนอยู่ในอ่างนะคะเหมือนเราไปรอที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กหกหกทุกคนเนี่ยนะสำหรับ อี พี นี้เนาะทุกคนควรจะต้องรู้แล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะคะแล้วก็อยากจะเข้าคณะอะไรนะคะทีนี้ปุ๊บเนี่ยสำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เออเราได้แล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรกันต่อใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยพี่ก็มาพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์กดกระดิ่งเอาไว้นะคะกดแจ้งเตือนไว้นะก็ขอว่าขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาติดตามตรงนี้มีคำติชมอะไรก็นะแนะนำมาได้นะคะหรืออยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำมาได้เนาะสำหรับพี่แนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะคะพี่ชื่อพี่เบิร์ดนะคะเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษสอนมาสิบสามปีแล้วนะคะใครที่อยากรู้จักกันมากกว่านี้ไปติดตามกันได้ใน ไอ จี นะคะพี่เบิร์ดทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษฟรีพี่มีลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะลองดูกันก่อนนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออถูกจริตอยากจะไปต่อก็มีคอร์สสามารถดูได้ใน description สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ